โอเค เรามาต่อกันใน Steppenwolf The X-Creatures Project Chapter 6 Episode ที่ 2 โอเคโอ้ยากว่ะ โอเค ไปกันต่อ โอ้ โอเคค่ะ
Nice work, Dr. Kane.
เก่งมากเลยดรเคน
Exactly how many people are you working for?
กูถาม จริงๆมึงทำงานกับใครบ้าง เนี่ย
Go to the other side of the island. You will find a secondary compound and Shelly locked up in it.
ไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะ คุณ จะเห็น
And why should I trust you?
แล้วทำไมกูต้อง เชื่อมึงด้วย
Shelly was my friend, and I regret what happened to her just as much as you do.
เชอรี่ เป็นเพื่อนของผมเหมือนกัน ผมก็เสียใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้นพอๆกับคุณนั่น
Do you want to see her again or not?
แหละ คุณอยากช่วยเชอรี่ไหมฮะ โอเค โอ้ ก็ดูยังไงกูก็ไม่เห็นความเป็นไทยในสถานที่แห่งนี้ ปีนได้ไหมโอ้โอ้โอ้แต่มันจะมองเห็นหรือเปล่า มันจะมองเห็นแล้วปืนโคตรแรงแรงแบบแรงเชี่ยเชี่ย โอ้กูว่าแล้วมันมองเห็นเอา เอา เอา ยิงโดนวันไหนบอกด้วย ยิงโดนวันไหนโอ้โอ้โดนละโอ้โดนละโอ้โอ้โอ้ เอามาเอามามามา โอ้ได้ไง ชะชะชะกิลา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 ตีนะ โอเค ปีนไปคือโดนแน่ เราจัดการมันก่อนเลยได้ไหมปุ๊บ โอเค ว้าวมึงมองเห็นกูได้ยังไงก่อนมึงบ้าหรือเปล่าเห็นกูได้ยังไง ฮะ จริงๆทะลุไม่ได้ยังไงก่อน ว้า แล้วไปทางไหนได้วะ เดินหลบมุมอ๋ออย่างนี้ไม่เห็น โอเค อย่างนี้ไม่เห็น โอเค ติดด้วย ติดด้วย อ้าว โอ้โอ้โอ้ตายตายพี่บุ๊คพี่บุ๊คก็ตายแน่ โอเค เปิดตรงนั้นได้ใช่ไหมตรงนี้มีอะไรเก็บไหม เอ๊ะ แล้วทำไมมันหมุนได้วะ มันคืออะไรทำไมหมุนได้ โอ้ยเพิ่งเห็นดูแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้วค่ะ หนูอยู่ในน้ำ เอ๊ะ อุ้ยมันมีของให้เก็บนะน่ะ มันมีอันเนี้ยก็คือที่ตัดเหล็ก เราได้จะมาตัดตรงนี้ เพื่อขึ้นไปตรงนั้น แต่เราจะขึ้นไปตรงนั้นก่อนยังไงก่อนคะ คุณจะบ้าเหรอ โอ้ไปยังไงวะ โอ้ไม่กล้าเดินไปฝั่งนั้นเลย คือ ด่านที่มีน้ำๆยังแม่งไม่โคตรไม่น่าไว้ใจเลย เราอาจจะต้องเก็บของตรงนั้นแหละ แล้วเก็บของตรงนั้นแล้วเราจะไอ้นี่ยังไงวะ เฮ้ยเรามีของติดตัวมาไหมไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ สลัดทุกอย่างทิ้งเลยค่ะ ที่ตัดลงตัดเหล็กสลัดทิ้งหมดเลยค่ะ เนี่ยมันมีกระเป๋าตรงเนี้ย คือ <laughs> เรา อาจคิดว่าอาจจะรีบขึ้นไปเอาเมาส์หลุดอะอาจจะรีบขึ้นไปแล้วคราวนี้ไปหยิบของ เพราะว่าช่วงที่เราไต่ลงมาเนี่ยมันยิงไม่ค่อยจะแม่นกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลุยกันเลยปั๊บปั๊บปั๊บมองเห็นกูหรือยังมองเห็นหรือยังคะมองเห็นหรือยังคะยังเหรอคะ มองเห็นแล้วใช่ไหมโอ้โห โอ้ลงไปสิ โอ้ my god มันปีนลงไม่ทันอ่ะถ้าปีนลงทันน่าจะรอดอยู่ อะไรเก็บอะไรเก็บลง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 ตอนนี้ลงเลยลงยาวๆลงยาวๆมันไม่ทันหรอกมันไม่ทันกินหรอกมันไม่ทันกินหรอกมันยิงไม่แม่นมันยิงไม่แม่นมุมสายตาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้โหเสียงปืนโอ้ลงไป ยึดไปโอ้เห็นกระสุนปืนไหม เห็นกระสุนปืนไหมคะ โอ้มันจะต้องให้กูหรือเปล่ามันจะต้องให้กูหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห โอ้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 กูไม่รอดกูไม่รอดกูไม่รอดแล้ว What the hell จะชากีลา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 ตีนะ โอ้ ปืนแรงก็เนี่ยตัวนี้มันเหมือนเป็นเจ็ตสกีสักอย่างอ่ะมันไม่มีของให้เก็บบ้างเลยเหรอให้หนูเก็บของสักหน่อยเถอะค่ะ หนูยืนติดขอบแล้วค่ะโหมันเกมนี้แม่ง มันไม่มีให้ดูเลยอ่ะ ตาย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  โอเค โอ้โหเสียงคีย์บอร์ดเราจะต้องหามีด แปลว่ามัน โอ้โห ขึ้นไปได้ยังไงก่อนเอ้ยเดี๋ยวลองขึ้นไปดิ ขึ้นไปแล้วก็วิ่งใส่ตรงเนี้ย ไปเอาที่ตัดเหล็กแล้วก็ลงมา ปั๊บก็ให้กูวิ่งกันเด้อปั๊บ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 เอาเก็บสิโว้ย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 เก็บ โอ้ยหอยหลอดอ๋อนี่ไงมันมีเงานี่หรออ๋อเงาน่าจะแบบบอกเป็นลางๆว่ามุมนี้นะ นั่งงูมุมนี้นะ มันต้องมีของตรงนี้แหละแกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้จริงด้วยเป็นไปไม่ได้หรอก พอได้แล้ว ฮะ ยิงเธอเข้ามาได้ยังไงกันฉันไม่อยากสู้กับปืนแล้วฉันเหนื่อย อย่ามองเห็นเลยนะคะ ฮะฮะ ฮะเออฉันแรง เอามางัดไอ้ตรงปากทางตรงนั้นเหรอวะ อย่านะคะ please don't do that เสียงดังจังอ้าวอย่างนั้นนี่ โอ้ใช่ด้วย แล้วไอ้ที่ตัดเหล็กตรงนั้นก็ไม่เกี่ยวอะดิ เข้าไปได้ไหม อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้วโอ้ โอ้น่าโอ้ อย่าวิ่งแล้วกัน โอเค แล้ว เอามาทำไมอ่ะ อ๋อหรือตัดตรงนี้ โอ้ย ปืนโคตรแรง โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็น โอ้ติดติดติด โอ้ย เอาเลย ตามสบายหนูแบบขี้เกียจละขี้เกียจมีชีวิตอยู่ละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ตรงด้วยอย่าเพิ่งมองไม่เห็นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ ปุ๊บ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  อย่าเพิ่งมองเห็นได้ปวดได้ปวดปวดอย่าเพิ่งมองเห็นมองเห็นได้ยังไงก่อนมองเห็นได้ยังไงก่อนมองเห็นได้ยังไงก่อนอันนี้ก็มองไม่เห็นได้ยังไงก่อนมองไม่เห็นได้ยังไงก่อนดึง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  โอ้ ข่าวไหว โอเค โอ้เดินกลับมาทำไมล่ะ คราวนี้ ชิดในเลยชิดในเลยพี่ชายหยิบของมาก่อนชิดในชิดในชิดในอย่างเดียวเลยชิดในอย่างเดียวเลยโอ้เราต้องรีบเดินกลับนะ เพราะว่ามันอาจจะมองเห็น โอ้เดินกลับให้ไวเดินกลับให้ไวเดินกลับให้ไวโอเคอ๋อโอ้อะ โอ้โอ้ เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมาก โอเค อ๋อโอเคโอเคมันจะลูปไปเรื่อยๆมันจะมองไม่เห็นโอเค เดี๋ยวไปแล้วนะคะ พี่ ไม่เอาอะไรมาลากเหรอพี่ ใช้กระบอกปืนเอื้อมนี่พี่ใช้สมองแล้วใช่ไหม คราวนี้ เรามีทั้งที่ตัดเหล็กแล้วก็นี่ยังไม่ได้ดูเลยว่าใน backpack นี้มีอะไรบ้าง backpack เดี๋ยวอ๋อ ที่จุดชนวนระเบิด อ๋อนี่ของเราปุ๊บ magnetic card แต่เอามาทำไมโอ้โหไม่มีของมีประโยชน์เลย ออกมาจากนั้นก่อนเดี๋ยวนี้ออกมาก่อน โอ้ อย่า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 หลุดขอบหลุดขอบแป๊บหนึ่ง โอ้ เราต้องเดินตรงนี้เลยเออก้มลงไปก่อนค่ะก้มลงไปแป๊บหนึ่งนะคะก้มลงไปก่อนโอเคโอเค เพราะว่าทางนั้นไม่น่าจะมีทางขึ้น เอา เดี๋ยวคือเราอาจจะต้องใช้ไอ้เจตสกีนี่แหละ อ๋อโอเค โอ้โห เสียงเบามากไม่มีใครมองเห็นเลยแต่ว่าไปแล้วนะโอ้โหไม่ได้ยินเสียงได้ยังไง โอเค What the what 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 กูมันไม่ใช่ไทยมันอเมซอนคักๆเลยนะเนี่ย โอ้โหกูไปสู้กับไอตัวข้างบนนั้นกลับมา episode 1กลับมา episode กลับมา chapter แรกกลับมา chapter แรกโหอยู่ในป่าดงดิบอีกแล้ว มันจะมีน้ำโคลนดูดอะไรไหมวันไม่กลัวมากเลยกลัวใจ Don't know you sleep baby โอเค จะร้องเพลงอย่างเดียวเลย พี่อย่าเลยนะคะอย่าทำหนูเลยหนูไม่สู้หนูไม่สู้คนแล้ว โอเคอ่ะไม่ใช่จะเก็บของไม่มีอะไรให้เก็บบ้าง มันคืออะไรวะ What the เอ๊ะ มันคือ mango อย่างสีเหลือง mango เออขึ้นไปได้อีกเหรอ โว้โหโหโห เดี๋ยวดูก่อนนี้มันจะเดินมาไหม ยังไงวะเอ้ยลงไปทำไม What the โอ้ no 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 อย่าเพิ่งมาเลยเดี๋ยวเราเดินหลบมาตรงนี้ได้ปะ พี่ไม่มองเห็นหนูใช่ไหมคะโอ้ยสวยสวยมากไปได้แล้วเขาเลิกโวยวายแล้วไปกลับไป ไปได้แล้ว ขอร้องกลับไปเถอะ โอ้โหคือต้องไปทางนี้แน่ๆแต่ว่าจะไปยังไงก่อนโอ้โหแล้วไม่กลับด้วย เอ้าไม่กลับซะด้วยไม่กลับซะด้วยก็ไปกลับก็ไปแล้วค่ะเอ้ามองไม่เห็นเหรอ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินเออทำไมมันเหมือนมีให้นี่อีกวะ มันเหมือนให้ทำอะไรกับต้นมะม่วงนี้นี่อีก โอ้ยกูกลัวมากเลยอย่าเข้าอย่าเลยนะคะ โอ้โห โอ้โหอย่าทำเอาอย่าไปเลยพี่บุ๊บ เอาเดี๋ยวเก็บได้ด้วย ขอไปดูตรงนั้นก่อนละกัน เอาอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคกดไม่ได้โอเค เอาหายไปไหนแล้วพี่บุ๊บฮัลโหล โอ้ ตกใจเอา mango ไหม mango อย่างสีเหลือง mango ปึ๊บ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 อยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันได้ขอร้องไม่ต้องหรอกไอ้กำลังคิดอยู่ว่า โอ๊ยแป๊บหนึ่งเถาวัลย์เขาเรียกว่าอะไรวะ ไลอานาโอ้ไม่เคยได้ยินมาก่อน นึกว่าเถาวัลย์เรียกว่าเถาวัลย์โอเคพอจะรู้แล้วว่าต้องทำอะไร อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมมาผูกกันปุ๊บเอามาผูกกับหินนั่นแหละ That's what I like That's what I like ไปเลย มาพวกลิง ไปเอาต้องใช้แฉลงเปล่าต้องใช้แฉลงหรือเปล่าเอ้า โอ้ yes หุบปาก โอเค แล้วมันจะไปทางนี้เหรอวะเอ๊ะ what the เฮ้ยหรือเอาแฉลงไปงัดหินตรงนั้นดูดิ หิน ปุ๊บโอเค แต่ตัวที่ปีนขึ้นไปได้แน่ๆเลยปีนไม่ได้อยู่แล้วเราไม่เสี่ยงดีกว่าแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปนะจะไปเอ๊ะโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น เอ้าเพิ่งเห็นมึงอยู่นี่เอ้าไม่มีของให้เก็บด้วยไม่มีประโยชน์เลย Hello monkey Hello เอาหาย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 โอ้ ทางนี้ไม่มีทางไปปะ ปุ๊บปุ๊บไม่ได้ด้วยไม่ได้ไม่ได้ โอเค Excuse me แล้วแกไม่มีของให้เก็บเลยเหรอแกแต่แฉลงนี่น่าจะมีประโยชน์สุดแล้วตอนนี้ คือมันยังมีไฮไลท์อยู่ตรงต้นมะม่วงนั่นน่ะ ว้าวกูไม่ได้ ใจเย็นๆ หรือว่าต้องรอให้มันเดินไปก่อนโอ้โอ้โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้อย่าลองอย่าลองท้าอย่าท้าทายดีกว่า นะคิดอยู่ว่ามันต้องทำอะไรกับต้นมะม่วงนี่แต่ว่าช่างมันเถอะขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนก็ไปไม่ได้อีหอย โอ้ย ทำยังไงล่ะพวกฮะ มันต้องมีอะไรให้เก็บหรอกจากไอตัวนี้แต่คือไม่เห็นจะเก็บอะไรได้เลยแก เอ้ย เอ้าโหไม่ถูกหัวสภาพเละอยู่นะ สภาพเละอยู่นะเก็บมาก็น่าจะเป็นวิทยุมั้งฮัลโหลฮัลโหลวอกกี้ทอกกี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะช่วยหนูด้วยค่ะไม่ต้องมาช่วยดีกว่าค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะเดี๋ยวชื่อโอ้ยกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยทำไมตรงนี้มันมีเหมือนเถาวัลย์สองอันวะ ทำยังไงอะกับวอกกี้ทอกกี้ ให้ลองกดตรงนี้เอาเดี๋ยวจะกดอ๋อ ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ยังอยู่แล้วเนี่ยยังอยู่แล้วเนี่ยพ่อหนุ่ม โอเค ขึ้นไปได้แล้วใช่ไหมขึ้นไปได้แล้วใช่ไหมมีเพื่อนเล่นแล้วเนาะ อย่าทำเลยเลย โอเค ขึ้นมา โอ้แปลว่าเราไว้นี่ได้ดิ หรืออาจจะเอา อะไรมางัดตรงนี้ อ๋อโอเค อ๋อ เป็นการ <laughs> ท่าโคตรตลกโอ้โห มันไม่ได้เลยนะถ้ามุมมันไม่ได้อะมันขึ้นเขาเรียกอะไรนะ คือถ้ามันเล็งไม่ได้มันไม่เคลื่อนตัวไปด้วยนะโอเค ถึงแล้วค่ะ มันจะไม่มีใครโผล่มาเนาะ อย่าเลยขอร้องโอเค โอ้เช็ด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 มีคนด้วยอีหอยมันมีทางไปอีทางอะแต่ว่าไปทางไหนวะ ฮัลโหล ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยเอาของบรรณาการเอามาช่วยกูด้วยโอ้โหแล้วไปยังไงอะ แล้วมันมีทางอีกทางด้วย What the หรือมันจะมองไม่เห็นโอ้โหมันมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วโอ้ กูลองไม่ ไม่นะ โอเคไปลอกการบ้านมาแล้วไม่ไหวละ ถ้าอยู่นานกว่านี้ อาจจะเส้นเลือดในสมองแตกได้เพราะฉะนั้นเราจะไปกันอย่างไวๆ มองเห็นเนาะมองเห็นนะขอร้องอย่ามองเห็นเลย โอเค โอเค ไปกันจ้ะโอเคโอเค ปุ๊บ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 โอเค ปุ๊บ ให้ไวไวเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเดี๋ยว ผิดทาง ผิดทาง ไม่ใช่ค่ะผิดทางค่ะหนูขอโทษด้วยค่ะหนูก็ลืมไปเอ้าพี่เข้าไปล่ะ ฟังที่น้องพูดหน่อยนะคะ โอเค โอเคโอเคโอเคมองไม่เห็นเนาะมองไม่เห็นเนาะ แต่มองเห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจะบ้าเหรอ โอเคนะมองไม่เห็นนะ เอาไปเอื้อเหมือนเดิมสินั่นแหละ ควายจริงๆ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้ว อย่ามองเห็นเลย อย่ามองเห็นเลย อย่าเลย please โอเค ไปไปแล้วเด้อทีนี้มองไม่เห็น โอเค มานางอุลังอุตัง โอเคปุ๊บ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 ถ้าโดนตบอีกทีมันจะมองเท่งเลยไหมขอเลยละกัน ขอเลยละกัน ขอเลยละกัน มาเลย มาเข้ามา อยากรู้ อยากรู้จะแน่แค่ไหน โอ้โอเค โอ้โหนึกว่าจะแรงนึกว่าจะแรงโอ้โหนึกว่าจะแรง
How you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
จอก เออกระจอก ไปละ นึกว่าแบบตบทีเลือดลดไปโอ้ลงมาทำไมเราบ้าหรือเปล่า โอเค Don't know how you sleep lately โอเคลบมุมก่อน มาพักพวก เอาอีก กูลืม กูว่ากูลืม กูว่ากูลืมแล้วล่ะ <laughs> กลับมาก่อนนะ เอาอีกสักที เอาอีกสักทีนี่แน่แค่ไหน เอาอีกสักทีนี้เข้ามาเลยก็มาเข้ามา เอาไปไม่ถึงด้วย เฮ้ย อยู่ดีไม่ว่าดี โอเค Just in my dream baby เกาหัวมาอยู่นั่นแหละ เกาหัวอย่างนั้นแหละ นี่ลิงสองตัวมาอยู่ด้วยกัน โอเค แล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกแกล่ะ เหล่าวานอนน้อยมา <laughs> โอเค เตรียมมา มาเลยค่ะ เอา ยืนนิ่งทำไมล่ะ โอ้โห มันเฉี่ยวหัวได้ไงวะ โอเค แล้วก็มาเก็บ วอกกี้ทอกกี้กำลังจะพูดว่า telephone เทเลโฟนเนี่ยเอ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 ากูยังไม่เดินไปหามึงเลยมึงบ้าหรือเปล่ากูเดินผ่านเฉยๆเว้ยสภาพเลยจังเลยอ่ะ มา telephone นั่นเนี่ยเอเอมามามาเอาไปเอาไปอุ้ย อู้ ฮัลโหล
Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service in the club, you say, say.
เอ๊ะ มา telephone นั่นเนี่ยเอเอมา telephone นั่นเนี่ยเอเอ โอเค ปุ๊บ โอเค สวยสวยไม่ไหวกระทับไปจริงๆมัน อุ๊บอ๋อนี่ไงเอาเดี๋ยวเราขึ้นไปใช่ จะบอกว่าไอไปลอกการบ้านมาแล้วก็คือเดี๋ยวเราต้องวิ่งมาตรงนี้คือล่อมันนะล่อมันเลยให้มันตามตูดเราแล้วให้มันล่อให้มันล่อแล้วเราก็ตามตูดมันไอ้มันตามตูดเราสิ แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยกัน ขี้เกียจอยากโมโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดอีก โอเค ไปตอนนี้โอ้โดนไปหนึ่งนัด โอเค ต้องรีบทำเพราะว่า ปืนแรงจริงๆ ไปแล้วเด้อเนี่ย บ้านกูนะ ไออย่างเงี้ยสร้างไม่ได้หรอก ร้อนตาย วัดเดอะ อ๋อ ไม่ละทางนั้นคืออะไรอ่ะเนี่ย หรือมันคือไอ้ถ้ำ ที่เราเข้าไปไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ต้องทำยังไงกับมันแต่ว่าที่เราเก็บมาคืออะไรวะ โอ้ explosive มันคือ อะไรที่ อะไรสักอย่างแหละเกี่ยวกับระเบิดแล้วก็คอมบาบอมโอ้โห แปลว่าอันเมื่อกี้น่าจะเป็นกับวัตถุระเบิด เอาพอติด detonator ก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะที่ตั้งเวลาระเบิดอะไรเงี้ย โอเครู้เรื่องหมดเทเลโฟนนี่ <laughs> ยึดกลางแขนกลางขาสักที คุยกันไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ขอให้คุยให้สนุกบ๊ายบายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้โห เอาหลบสิพี่บุ๊กโอ้โหยืนประจันหน้าระเบิดคนอ๋อหลบอยู่โอเค โอ้ อ๋อนี่ไงทางนี้ โอ้โหกูไม่กล้าโดดแล้วเมื่อกี้นึกว่ามันเดินมาไม่ได้ก็เลยจะโดดข้ามไม่ใช่แล้วล่ะ โอเค น่าจะต้องใช้บัตรนี่แหละ อ้าวไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นเดินเข้าไปได้เลย โอ้ เดี๋ยวเล่ทำไมหัวล้านเนี่ยขนคิ้วยังอยู่
Alan,
อลัน
where have you been?
เธอไปอยู่ไหนมาโอ้ โห
If you knew how many times I've pictured this moment.
เธอไม่รู้หรอกว่าฉันคิดถึงภาพวันนี้มานานขนาดไหน
The project. How is the project going?
โปรเจกต์ เป็นยังไงบ้างโอ้ย
It's a complete success.
เขายังอยู่ มันประสบความสำเร็จโอ้โห
The Osiris effect works. You were right.
โอซิ ริสของเธอได้ผลเธอพูดถูก
Really?
จริงเหรอ
Oh,
โอ้
this pain.
เจ็บจังเลย
What is this?
เชอรี่โอ้ โอ้ย โอ้ ทำไมคิ้วแน่นจัง โอ้โหสุดน่าสงสารนะเขายังเหมือนกับความทรงจำสุดท้ายของเขาก็คือยังตอนที่ทดลองตอนนั้นน่ะยังอยู่กับการทดลองอยู่เลย คือความทรงจำของเชอรี่สุดท้ายก็คือยังอยู่กับ ยัง ไอ episode ที่เราไปแอนตาร์กติกาแล้วเราก็ไปห้องทดลองนั่นน่าจะเป็นที่วิจัยเก่าของที่พี่บุ๊คเคยทำงานอยู่ด้วยแล้วที่เขาบอกว่านี่ที่เชอรี่บอกว่าเพิ่งจะค้นพบไอเซรั่มน่าจะตอนนั้นแหละแล้วคือฉีดปุ๊บ แล้วก็กลายพันธุ์ แล้วก็คือความทรงจำอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นน่าสงสารวะแล้วคิดสภาพตื่นขึ้นมารู้ตัวอีกทีก็คือผัวไปมีเมียใหม่โหน่าสงสารวะเศร้าอะโอเคก็ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย